มาถึงชาวราศีตุลนะคะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะเรียกว่าน่าจะเป็นเดือนที่เอื่อยๆเฉยๆเบื่อเบื่อไม่อยากทำอะไรนะคะโดยเฉพาะไม่อยากทำงานนะคะเป็นช่วงแบบ กลางวันเนี่ยนะคะเล่นอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเทียบว่าเรื่องของการทำงานแล้วมันต้องมีแบบงานที่เขาเรียกว่าเป็น assignment ที่ต้องทำให้เสร็จเนี่ยกลางวันไม่ทำงานกลางวันเล่นอย่างเดียวนะคะนั่งกินกาแฟกินขนมนะคะเดี๋ยวเล่นกับเพื่อนที่ทำงานทำนู่นทำนี่คือเบื่อเบื่อแหละเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งขี้เกียจขี้เกียจนะคะ ต้องมานั่งปั่นงานตอนกลางคืนตลอดเลยนะคะดูไพ่สิคะ สิบดาบนะคะอ่ะกลางคืนต้องตื่นมาทำงานตลอดนะคะกลางวันเล่นตลอดเลยนะคะลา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 นะคะก็อันนี้อาจจะต้องเรียกว่าอ่ะเป็นช่วงเบื่อกันบ้างแหละเดือนนี้นะคะไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าอาจจะต้อง เรื่องของการที่ เรียกว่าเรื่องของความรับผิดชอบนะคะกับเรื่องของความสุขอาจต้องเป็นเรื่องที่แยกกันนะคะคือถ้าเกิดว่ารับผิดชอบงานได้ต้องทำงานตอนกลางคืนตลอดถ้าโอเคกับการใช้ชีวิตแบบนี้ก็อ่ะโอเคให้อภัยได้นะคะเดือนนี้ทำแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันอาจหรือบางคนนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เบื่อกับการที่ต้องทำงานเยอะๆตลอดนะคะแล้วก็งานมันอาจจะเครียดคือต้องเอากลับไปคิดกลับไปนอนแล้วก็ฝันร้ายตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเรื่องงานเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตและจิตใจมากๆนะคะทำให้เรื่องอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ออกไปใช้เงินเลยนะคะ Queen of Cups นะคะแล้วก็เป็น Page of Cups นะคะสองคนนี้เนี่ยอยู่บ้านสบายๆเรื่อยๆเฉยๆมากเลยนะคะคือต่อให้ออกไปทำงานข้างนอกก็คือแบบกินอะไรก็กินได้เอาอะไรทำอะไรก็ทำบางคนเนี่ยคืออาจจะถึงขั้นที่ทำกับข้าวกินเองที่บ้านเลยนะคะคือเรื่องเงินเนี่ยที่เรียกว่าแทบไม่ได้ใช้เลยในเดือนนี้นะคะแล้วก็ไม่มีของที่อยากได้ไม่มีอะไรที่อยากทำนะคะอ่ะเรื่องเงินไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เรื่องความรักก็เช่นกันนะคะอ่ะความรักนะคะสำหรับ ความรักถ้าเป็นคนโสดแล้วกันเนาะคนโสดมันก็จะเป็นอารมณ์ของการที่มีคนคุยนะคะคือมีคนเข้ามาเป็นไพ่ สองเหรียญเนาะก็มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแหละนะคะมีคนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามาแต่มันเป็นแค่การแบบคุยคุยกันไม่ได้ถูกใจใครเลยนะคะตอนนี้ยังไม่ถูกใจใครแต่ว่าถามคุยได้ไหมก็แก้เบื่อก็คุยได้นะคะเพราะช่วงนี้มันเซ็งๆอ่ะอ่ะก็พอคุยแก้เบื่อได้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้คิดจะจริงจังกับใครนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของคนที่มีคู่เนาะคนที่มีคู่เดือนนี้นะคะอาจต้องพยายามจัดเวลานะคะที่จะต้องแบบออกไปทานข้าวด้วยกันบ้างออกไปแบบมี activity อื่นๆร่วมกันบ้างอย่างน้อยคือต้องได้ไปทานข้าวด้วยกันให้มันบ่อยมากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนเราจัดสรรเวลาให้แก่กันเนี่ยได้น้อยลงมากนะคะก็อาจจะเป็นผลพวงจากเรื่องงานเนื่องจากว่ามันทำงานดึกตลอดนะคะทำงานเลิกดึกตลอดนะคะตอนเย็นก็แบบนัดทานข้าวก็ไม่ได้ต้องไปทำงานเพราะตอนกลางวันไม่ได้ทำงานยังเคลียร์ไม่เสร็จอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยทำให้มีเวลาด้วยกันเนี่ยน้อยลงอาจต้องพยายามจัดเวลาให้แก่กันมากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยพอมันเป็นช่วงแบบ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนี่ยมันก็เบื่อก็เซ็งกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะคือถามว่าสุขภาพถามว่ามีอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบหนักใจไหมจริงๆอาจจะไม่ได้มีมากขนาดนั้นแต่มันเป็นช่วงที่เราเหมือนแบบอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพจริงๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องของช่วงแบบการปวดช่วงบ่านะคะโดยเฉพาะอันนี้เขาเป็นบ่าข้างไหนเนี่ยบ่าข้างซ้ายนะคะก็คืออาจจะเป็นช่วงของการเกร็งนะคะทำงานแล้วมันเกร็งมันเป็นช่วงของออฟฟิศซินโดรมนะคะก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นดวงสำหรับเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีตุลค่ะ